สวัสดีครับ พบกับช่อง The BigBank นะครับผม นี่วันนี้พาทุกท่านมารีวิวร้านมาหาของกินอีกแล้ว กับร้านนี่ครับโฮมี่ชาบูยากินิกุคาเฟ่ แล้วก็ที่รักผมอยากกินใช่ไหมชาบูอ่ะ
ได้
ที่ร้านเขามีทั้งชาบูทั้งปิ้งย่างนะครับผมแล้วก็มีหลายอย่างนะถอยออกมาก็ได้
แล้วจะเดินเข้ามาหากล้องทำไม อ่า
<laughs> และร้านเขาก็มีหลายอย่างเลยเนี่ยดูบรรยากาศแล้วก่อนร้านน่ารักด้วยนะ
ใช่แล้วก็ร้านเพิ่งเปิด
ร้านเพิ่งเปิดแล้วสวยงามมากมี2ชั้นครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะกินอะไรเดี๋ยวเราจะรีวิวอะไรให้ดูนะครับ เดี๋ยวตามพวกเราเข้าไปในร้านเลยดีกว่าครับ Let's go โอ้โหสวยงาม สวยงาม นี่ก็ได้
เป็นปิ้งย่างหรือชาบูดีครับ
เป็นชาบูครับผม
ชาบูชั้นสองเลยครับผม
อ๋อเราขึ้นไปชั้น2เลย เราขึ้นไปชั้น2ครับ
ขึ้นไปไหน
ขึ้นไปชั้น2ชั้น2จะเป็นชาบูนะครับผมชั้นล่างจะเป็นปิ้งย่าง
ใช่เหรอ
ใช่ครับผม ตามพวกเรามาเลยครับ ระวังนะคะที่รัก
เดินขึ้นไปจ้ะฉันลงมาแล้วจ้ะ
ชาบู อ๋อ นี่ก็เป็นอย่างนี้ครับ นั่งตรงไหนได้
โอเคเราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะแล้วก็ของก็มาครบหมดแล้ว
นี่กำลังเดือดปุด
เอาแล้วเอาใส่ทำไมเนี่ย <laughs> นี่
ๆกำลังเดือดปุดๆเลยครับ
อันนี้เรา อะไรนะเรากินเซตอะไรนะที่รักชาบู
ใช่เซตชาบู
399แต่ว่ามันมีเซต ปิ้งย่าง ที่มันเป็นราคา699ที่มันมีเมนูเปิดอ่ะเออแบบที่เราไปกินมาเกือบเกือบหลายๆร้านอ่ะเออ
ครับ ครับผม
แล้วก็ถ้าเราเพิ่มเตาก็คือ101
ครับผม
แต่วันนี้เราสั่งแบบ399 ชาบูอย่างเดียว
ชาบู
ก็คือมีเนื้อสั่งได้
นี่ เนื้อ
ก็อันนี้อ๋อถูกอันนี้จะเป็นเนื้ออะไรแล้วนะ เดี๋ยวดูโพยก่อน
เนื้อติด
เนื้อติดมันอ่ะเออ
ใช่เนื้อติดตรงซี่โครง
ใช่ใช่
จะมีมันแทรกเยอะ
นี่ เดี๋ยวหนูชิมน้ำจิ้มดำก่อนแล้วกัน
ครับผม
ใส่กุ้งลงไปแล้วแล้วก็ผัก
ครับ
แต่ว่าเราต้องกินเนื้อ บัก โอ้ได้ละ
อย่าได้ช้าที น้ำจิ้มที่คุณปรุงไว้
ใช่ฉันใส่ กระเทียมกับพริกเข้าไป
เฮ้ย
ดู
ใกล้ๆเลย เด้งๆ
อืม
อื้อหือ เป็นไงครับเป็นไงครับ
ลองชิมน้ำ
อื้อหือ ถูกใจเขาแหละครับท่านผู้ชม
อืม น้ำดำก็อร่อยดี
อ่า
อันนี้เนื้อ อ๋ออันนี้เนื้อ อุ้ย ไม่มีใครเห็นอันนี้เนื้อแบบมันหน่อยๆเดี๋ยวเรากินกับต้มยำมีคนเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้
เห็น ชัดเลยเมื่อกี้ถ่ายไว้หมดแล้ว
เหรอ
ถ้าจะกินปิ้งย่างนะครับร้านนี้เขาจะมี2ชั้นถ้าจะกินปิ้งย่างจะอยู่ชั้นล่าง
ใช่ ชาบูอยู่ปิ้งย่างอยู่ชั้นล่างชาบูอยู่ชั้นบน
ครับผม
แต่ถ้ากินปิ้งย่างก็คือเพิ่มเตาชาบูได้ 100
ใช่ครับผม ปึ๊บ มาเขาให้
อืม
เป็นไงบ้าง
อืมน้ำต้มยำอร่อย
ถูกใจไหม
อืม เข้มข้นดี อันนี้เมื่อกี้ไม่รู้เนื้ออะไรแล้ว ตั้งไว้ก่อน แล้วก็อีกถาดแดงเนื้ออะไร
คุณติ๊กมา
เออฉันก็จำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เนื้ออะไรนะบางสันนอกสันนอกแบบไม่ค่อยมีมันอ่ะ
อันนี้ นี่ครับ
มันน้อยอ่ะ
กินแบบคลีน
ค่ะคนกินกินแบบไม่กินไม่อ้วนอ่ะ
ครับ
กินชาบูก็อ้วนทั้งนั้นแหละ เออแต่น้ำจิ้มอร่อยดีนะ
น้ำจิ้มอร่อยใช่ไหม
ใช่แล้วก็น้ำต้มยำอร่อย อืม
ใจเย็นใจเย็น
อืม
อ่ะ
อืม
กุ้งโชว์กุ้งหน่อยกุ้งที่ทางร้าน
โอ้กุ้งใหญ่อยู่นะ
กุ้งที่ทางร้านจัดมาให้เรา
นี่
เนี่ยไม่ธรรมดานะครับดูกุ้งเนี่ย เนี่ย อันนี้คือ
โอ้ย โคตรเอาลำบาก
กุ้งในราคา399 บาทนะครับเนี่ย
ใช่แล้วก็สั่งได้ไม่อั้น
สั่งได้ไม่อั้นด้วยนะครับเนี่ยดูดิ แต่ตอนนี้คุณก็ตักไม่ได้แล้วตอนนี้
อันนี้ตัวก็น้อย อันนี้ตัวก็มาเริ่มเทิม
ไม่ใช่ ตัวเล็กๆนะครับเป็นกุ้งตัวใหญ่เลยนะครับ
โอ้
เนี่ยดูสิ
เออแต่เราค่อยแกะดีกว่าเนาะเพราะมันร้อน
<laughs> ครับผมเราจะโชว์กุ้ง
แล้วก็อันนี้อะไรแล้วนะเนื้อ
ครับเนื้อพริกไทยดำ
อันนี้เนื้อพริกไทยดำ แล้วก็ไก่พริกไทยดำ
ไก่พริกไทยดำ
อ๋อเดี๋ยวกินไก่กับน้ำจิ้มเอ้ยน้ำดำ
น้ำดำเอาหายไปซะแล้วอ่ะ
เอาหาย
นี่ครับ เนี่ยครับกุ้ง เนี่ยดูความใหญ่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
399เลยนะคุ้มนะครับสำหรับผม
มันยอดมาก
ใช่
ถือว่าคุ้มมากเนี่ย
อ๋อมันมีอีกน้ำจิ้มหนึ่งยังไม่ได้ชิม
ซูมใกล้ๆเลย มีซีฟู้ดด้วยนะครับ
อืม เดี๋ยวลองใส่ซีฟู้ดไม่มีถ้วย
กินกับกุ้ง
ใส่ไปเลยแล้วกัน
ครับ จริงๆอยากให้กินกับกุ้งนะ กุ้งมันร้อนอยู่ใช่ไหม
ร้อน กินกับเนื้อก่อนแล้วกัน
มาบเข้าให้
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อย
ถูกใจใช่ไหม
เปรี้ยว เปรี้ยวมะนาว โดยรวมอร่อยแล้วก็อันนี้เดี๋ยวให้ที่รักชิม
ได้ครับผม
ไก่อะไรแล้ววะ
เขาเรียกว่าเป็น
ไก่หมักอะไรทุกอย่าง
ไก่หมักเป็นชุดเปิดของเขา
อืม เดี๋ยวให้ที่รักลองชิมดู
ได้ครับผมนอกจากจะมีเนื้อมีไก่มีอาหารทะเลให้เราสั่งแล้วนะครับแล้วเขาก็ยังมีนี่ ซูชิให้เราติ๊กมาด้วย เนี่ยครับ
หนูอยู่ท่ามกลางอะไรไม่รู้มีควันเข้ามา
ใช่ ทำพิธีนี่วาซาบิเหมือนเดิม
เอากินดิ
<laughs> จิ้มหน่อยนึงพอจิ้มแล้วนะครับวาซาบิ
เอาแล้วไปกินวาซาบิ
Nope. อีกแล้วครับท่านผู้ชม โล่งเลยโล่งโจ้งเลยตอนนี้ สมองผมปลอดโปร่ง เนี่ยครับ ก็ให้เป็นใบติ๊กให้เราทำข้อสอบเหมือนเดิม อันนึงซูชิอันนึงเป็นเนื้อ ให้เราเลือก แต่ซูชิอร่อย อ๋อ
อืม
ใส่ไม่ได้แล้วตั้งไว้นี่แหละ ตั้งไว้ก่อน
เอาดูเขาวุ่นวายนะ
<laughs> นี่ซูชิคำหนึ่ง นี่น่าจะเป็นซูชิ burn แซลมอนนะครับเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ใช่ หนูเป็นคนสั่งมา
เนี่ยแล้วจะมีอะไรวาซาบิอะไรจะรออะไร
โอ้ยไม่ต้องไปใส่ขนาดนั้นมั้ง
อร่อย
ระวังร่วง
นี่เป็นเซตไก่เปิด ไก่หมัก
ใช่ไก่หมักไม่ใช่ไก่เปิด นู่นนู่นย้อยอยู่ข้างถ้วยอ่ะ
อะไรอ่ะเอา
อะไรอ่ะถามได้ เอาลองกินกับน้ำอ่ะสุกแล้วนั่นอ่ะแค่นั้นก็นุ่นที่ตัก
แวบ น้ำดำเข้มข้นมาก
โอ้วันนั้นที่ตักน้ำอยู่
ชึบ เนี่ยน้ำมันเข้มข้นมากนะดูดิ
อืม
ไม่ธรรมดานะ หอม ร้อนๆเลยครับ
อืมไม่ออกเลย
รักนุ่มมากแล้วก็ เขาปรุงมาแล้วอะหมัก
แล้วมัน ถึงเครื่องใช่ป่ะ
ใช่ใช่เขาปรุงมาแล้วนุ่มๆอร่อย เข้ากับน้ำสีดำเนี่ยน้ำซุปสีดำเนี่ยอร่อย
ลองชิมเนื้อดูดิ
ถูกใจ
กินเพลินเลยจ้ะ
อร่อยจริงครับนี่เมื่อกี้ผมจะให้ดูนี่
หอยแมลงภู่ก็ตัวใหญ่อยู่นะ
ราคา399ดูนี่
เข้ามาข้างในเออ นั่นแหละ
เนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมว่าคุ้มค่ามาก มันผู้นิวซีแลนด์
อ้าวก็ใส่ทั้งเปลือก
ใส่น้ำเปลือกเลยเหรอ
ใช่
จัดไป ตอนแรกว่าจะแยกไง ต้มอะไรนี้
เอาชิมเนื้อก่อนระหว่างต้มหอยอะ
เอาเนื้อไหนดี
เยอะแยะไปหมดสามอย่างอะ
อันนี้เอาเนื้อนี้แล้วกัน
มีสันนอก แล้วก็มีแบบแทรกมัน
ผมเอาเนื้อนี้แล้วกันเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น
สันนอก
สันนอกนะ
แบบมันไม่เยอะ
ใช่ สันนอกแบบมันไม่เยอะ
โอ้ยยังแดงอยู่เลย
นี่กินเนื้อมันไม่สุกมาก กินเนื้อสุกมากไม่ได้สุกมากเดี๋ยวไม่อร่อย เนี่ยน้ำจิ้ม
จับไป
เนื้อก็นุ่มจริง
399 ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ
399 ได้ครับไม่ธรรมดาเลยนะ ถือว่าคุ้มค่ามาก
มาม่า เปื่อยไหม
นี่หอยแมงภู่นะ
นี่ซีฟู้ด
นี่ ราดให้ท่านผู้ชมเห็นเลย
มันไม่ก็จะออกก็พริกติด
ใช่เข้มข้นมากเลยไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อุ๊ย พุ่งแรงไปแล้ว
อุ้ยแล้วก็ไม่เอาทิชชู่เช็ดด้วย
กินก่อน
โอ้โห แล้วก็เสื้อใหม่นะที่ทุกคนเสื้อใหม่ก็เพิ่งซื้อเมื่อวานอะ
แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยจริง
ทิชชู่เช็ดดิที่รัก
เดี๋ยวกินก่อนเราสร้างสาสปิริตก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนี่มีหยกครับ
กระเด็นกระดอนไปถึงแอร์นะ หนูอยากดูสภาพน้ำจิ้มกระเด็น
ตัดออกไหมอันนี้ตัดออกไหม
ไม่ตัดเหมือนวันนั้นไงที่น้ำมันกระเด็นอ่ะ
ไม่ตัดด้วยเหรอ
โอ้โห
มีหยกแอบแข็งไปนิดนึงแต่ก็อร่อยอยู่ปรุงมาอร่อยอยู่
อืม อันนั้นไก่
นี่ไก่ใช่ไหม
หยิบอันไหนอันนี้ไก่
นี่หยิบอันนี้เมื่อกี้ไก่
ที่รักก็เอาหวานดิ
นี่ครับเส้นมาม่า ไอชา ไก่เอา
เห็นไหมบอกแล้วว่าหาย
ไก่หาย
เออไม่เอาอ่ะ
เหลือแค่นี้ โอ้แต่อร่อยจริง น้ำต้มยำก็เข้มข้นอร่อยทุกอย่างเลย โดยรวมแล้วราคา399คุ้มราคา คุ้มค่าแน่นอนผม confirm ครับ มาชิมกันได้นะครับ ที่ร้านชาบูโฮมี่ยากินิกุ
ควันแบบ
ซอยพัฒนาการ30คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วก็รางวัลเรื่องน้ำจิ้มกระเด็นด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง The Big Bank ด้วยนะครับผมเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ติชมกันได้ มาพูดคุยมาทำความรู้จักกัน ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับกินอาหารให้อร่อย
เดี๋ยวไปเช็ดน้ำจิ้มก่อน
แล้วก็สุขภาพดีนะครับเดี๋ยวขอปิดคลิปไปจัดการน้ำจิ้มก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับดูจนจบลาแล้วก็ลาไปก่อนนะครับทุกท่านบ๊ายบาย see you again tomorrow.